โอเคสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เอิญจะลองชวนหนุ่มๆนะคะ หรือว่าพี่ๆ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงก็ช่างนะคะ ที่เราได้จะเลื่อนกล้องไปเจอวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองถามคำเด็ดๆจากฉากหนังอีโรติกดูนะคะ ดูว่าเขาจะเคยดูมาไหม เขาจะแบบจะสายหื่นสายแบบว่าสายเหมือนเราไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเอิญเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปเอิญเนี่ย ทุกคนต้องได้ยินประโยคเหล่านี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าไปดูว่าพวกเขาจะเคยได้ยินกันไหม ไปดูกันเลย
เจ็บตอนนี้
ทำจมูกอะเหรอ
ตอนทำที่อืม
ไม่เจ็บอ่ะ มันโยกไม่ได้อะดิ
เอ้ยแล้วปกติมันยังได้
เออโยกได้แค่ปลายอ่ะ แต่ตรงเนี้ยโยกไม่ได้เนี่ย ดันก็ไม่ขยับอ่ะ
อย่าอย่าไปดันมันเจ็บเจ็บหรอก
เออเขาทำมาดีไง เขาทำแบบว่าติดกับติดกับกระดูกจริงอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณหมอเขาทำยังไง แต่ว่าตรงเนี้ยคือมันมันบิดได้อ่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง ไม่รู้เขาใช้อะไรทำให้อ่ะ ทำดีมากเลยนะ ไม่ได้มารีวิวนะเนี่ย
เจ็บ คือปกติมันจะปิดแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เออใช่ปกติมันบิดไม่ได้แต่อันนี้มันบิดได้ไงเนี่ยเจ็บ
ผมก็ว่า
เออเขาทำดีจริงๆ เก่งเนาะ
อืม
เคยได้ยินประโยคนี้ป่ะ เอาน้ำแข็งมาถูหลังให้หน่อยสิ
ว่า ไอ้ยาละลาย
ถามว่าเคยได้ยินไหม
เป็นคนอยู่
เคยได้ยินไหม คุ้นๆไหม หนังเรื่องอะไรเคยได้ยินไหม
ไม่ฟัง
เอาน้ำแข็งมาถูหลังให้หน่อยสิ เรื่องอะไร
เดี๋ยวนี้นึกไม่ออกมีใบก่อน
จันดารา
อ๋อโอเคใช่ใช่
ใช่ไหมถูกไหม เอาเอาเรื่องนี้คำนี้มันยากเกินไป เอาคำง่ายๆแล้วกัน เสือในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เสือ เรื่องอะไร คุ้นไหม ที่มีหลวงพ่อคำนี้มันเป็นคำที่ออกมาจากปากหลวงพ่อหัวโล้นๆน่ะ
รู้ ทำหมับแล้วเหรอ
อ่า ลุง ลุงแหนบ ลุงแนบ
สิบห้าค่ำเดือนสิบหก
สิบเอ็ด สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ใช่ ล้อเล่นใช่ไหม อยู่ที่ไหนอะคะ
เดือนตุลาครับ
โอเค ขอบคุณมาก ฝันดีค่ะ จะนอนแล้วเหมือนกัน
โอเค
<laughs> คนแรกก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ประสิทธิ์ประสาทเท่าไหร่ มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสาวครับ
ว่าจะได้อยู่เหนือเหรอ
พี่ครับสักสักจุดมา
<laughs>
ทำไมพี่สาวน่ารักจังครับ สักกี่กี่นาทีอะพี่ผมอยาก
อะไรนะ
รอบหนึ่งสักประมาณกี่นาทีได้
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้
ช่างเก่งๆอ่ะชั่วโมงหนึ่งถ้าช่างไม่เก่งก็สามชั่วโมง เรียนอยู่ปะ
ไม่สัก เพิ่งเข้ามหาลัยครับ
อ๋อ เดี๋ยวก็จบ ปกติชอบดูหนังปะ <laughs> หัวเราะ
หนังอะไรครับพี่
หนังพวกแบบ erotic หนังพวกเอ่อ หนังสิบแปดบวกอะไรเงี้ย
ดูของพี่
จริงเหรออ่ะงั้นขอถามหน่อยเคยได้ยินประโยคนี้ปะ เอ่อ เอาน้ำแข็งมาถูหลังให้หน่อยสิเรื่องอะไร
ไม่ เคยเคย
เรื่องอะไร
จันดาราครับพี่
<laughs> ถูกให้ดูจริงนี่หว่าอันนี้มันง่ายไปอันนี้มันง่ายไปเดี๋ยวขอขออีกประโยคนึง
จริง
<laughs> เดี๋ยว ขออีกประโยคนึงตั้งใจฟังนะ
ครับ
เรื่องของผู้ชายผู้หญิงมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ เรื่องอะไร
เรื่องอะไรวะ เชื่อฟ้าเป็นสลายไหม
เกือบแล้ว
ไม่ใช่
อีกนิดนึง
น้ำตาลน้ำตาลแดงเหรอ
อะไร เอ้ยแถวๆนั้นแหละ เฮ้ยดูเยอะนะเนี่ยรู้เยอะนะเนี่ย แถวๆนั้นแหละ
เดี๋ยวว่าแม่เบี้ยเหรอ
ถูกเอ้ยเก่งว่ะ ขออีกเรื่องหนึ่งขออีกเรื่องหนึ่ง
เอา แล้วเนี่ย
ขออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ทดสอบความรู้ได้จริงปะ ไฟฉายย่อส่วน
โดเรมอน
เอ้ยน่ารักใช่อันนี้ไม่สิบแปดบวกนะเฮ้ยมันมีเวอร์ชั่นของไอชิซุกะกับโนบิตะที่แอบดูกันอาบน้ำอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ดู
เคยเคยดูอยู่ครับตอนนั้น
โอเคขอบคุณมากน่ารักน่ารักเก่งมากเลยรู้จักทุกเรื่องเลยเนี่ย
ครับบ๊ายบายครับ มีไอจีไหมครับพี่
ไอ จีเหรอคะ เอ่อ
ครับ
ดี พี เอส
นั่นไหมพี่
อ่ะให้เพื่อนพิมพ์ข้างๆเพื่อนอ่ะเพื่อนพิมพ์
บอกเลยก็ได้บอกเลย เอา
อ่ะพิมพ์
เอาเลยครับพี่
D P S
D S
อ่ะ D O อ่ะ
S สกุลนะพี่
underscore อะไรนะ
S สกุลหรือ S H
อ่า S สิงคโปร์
S สิงคโปร์
S
S สิงคโปร์
อ่ะ
ครับต่อเลย
underscore
underscore
อือฮึ แล้วก็
ครับ
D O K
D O
อ่า D O K
ดอกไม้หวาน
yes <laughs>
เอ่อ
yes
ไอโฟนสิบสองครับพี่ ครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ไปน้องน่ารักนะน้องน่ารักนะ <laughs> น้องเก่งมากเลยน้องดูแบบ อืม สวัสดี
โอ้สวัสดีครับ
เธอจะคุยกับฉันไหม
ครับผม แล้ว ทำอะไรครับ
เออมาหาเพื่อนคุยอ่ะเดี๋ยวก็จะไปนอนละ
จะเป็นเพื่อนคุยให้
ปกติเป็นคนชอบดูหนัง
ส่วนมากผมจะดูแบบ พวกชื่อละห้องอะที่มัน ไขปริศนาอะไรพวกนี้
อ๋อ อืมแนวแบบอีโรติกหนังไทยอย่างเงี้ยไม่ดูเลยเหรอ
พวกนักสืบแนวพวก ไม่ได้ดูอะไม่รู้อะผมไม่ได้เข้าไปดูอะ
อ๋อจริงเหรอไม่เชื่อหรอกว่าไม่ดูเคยได้ยินประโยคนี้ปะเอาน้ำแข็งมาถูหลังให้หน่อยสิ
อ๋อ มีติกเหรอ
เคยได้ยินปะ
ไม่เคย
เอ้ยแสดงว่าไม่ได้ดูจริงๆเออ
ติดจริงๆนะ
โอเคไปละ
ผมชอบแบบ
มันไม่ค่อย
โอเคครับสวัสดีครับ
อ่าฮะสายเข้าแล้วมั้งเนี่ย Hi
What's up? Where you from?
Thailand you
I, I don't even know that's at.
U S A Mm-hmm. Okay, I read this your country.
How old are you?
Twenty-seven.
twenty-seven?
Why? Look older.
No, you look younger.
No, it's we taller and you?
I'm eighteen.
Hmm? Sorry?
I'm eighteen.
Really?
eighteen.
Really?
Mm-hmm. You good?
I have some question.
Sure.
Can you answer?
What is it?
Can ask?
Mm-hmm.
Okay. Have you been here? Um, ไฟฉายย่อส่วน Yes or no? <laughs> จะเข้าใจกูไหมเนี่ย
I don't,
เดี๋ยว
I don't think I've been there.
<laughs> Okay, sorry.
Nah.
<laughs> Thai language. Okay, nothing. Thank you for talk with me. Bye. <laughs> ก็รู้แหละว่าเขาจะไม่เข้าใจแต่ก็คือแบบเออตั้งใจเล่นอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
เนี่ยนั่งจ้องเธออยู่
อ๋อ
ก็เห็นอยู่ <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้
ไม่หมายหมายถึงว่าแบบ ทำอะไรอยู่ทำไมถึงยังไม่นอนอะไรอย่างงี้ครับ
เนี่ยแหละมาเล่นแอปนี้แหละต้องตอบว่ายังไงดี
อ๋อก็ได้ก็ได้ครับ
โอเค ก็
อาบน้ำได้ครับ
relax relax อะไรนะ
อาบน้ำได้ครับ
โอ้ยหน้าเต็มเบอร์เนี้ยดูสิ
อ๋อมองมองไม่เห็นอ๋ออ๋อหน้าเต็มอยู่
ปกติชอบทำอะไรอ่ะชอบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างงี้ปะ
ปกติเหรอครับก็ก็ชอบดูซีรีส์ครับ
ดูซีรีส์เหรอแล้วแบบพวกหนังไทยแนว erotic พวกแบบสิบแปดบวกอย่างงี้ดูปะ
มันแล้วแต่เรื่องด้วยมั้งครับไม่รู้เลยก็จริงๆแล้วถ้าจะดูหนังก็คือตามนักแสดงเลยอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเป็นแบบแนว อีโรติกอะไรพวกนั้นก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า หนังไทยทำไม่ค่อยถึงอารมณ์แบบเหมือนเหมือนพวกซีรีส์ฝรั่งหรือซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบรู้สึกว่ายังไม่อินเท่าไหร่ ก็อาจจะมีแบบพวกแบบแนวแนวแบบ แนวนั้นไปเลยอะไรครับอย่างเช่นอ่าอย่าง
เออ
อย่างสามร้อยหกสิบห้า ดี เอ็น ไอ อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อันนั้นมันไม่เรียกว่า erotic แล้วนะมันเรียกว่าอะไร
มันเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมัน มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบค่อยๆยั่วยวนอารมณ์เหมือนหนังไทยไงแบบหนังไทยมันจะค่อยๆแบบว่าเล้าเล้าไปเรื่อยๆใช่ปะช้าๆเนิบๆอ่ะแต่ว่าฝรั่งมันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบ
พูดไปเลย
<laughs> เออใช่
ก็ไม่เป็นครับผมก็จริงๆถ้าดูก็ไม่ค่อยดูหนังแนวแนวพวกนั้นเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
รู้สึกว่า เราแบบไม่ค่อยอินกับอะไรพวกนี้ง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรองั้นทดสอบได้เปล่าว่าไม่ดูแล้วจะรู้คำรู้จักคำพวกนี้ปะทดสอบได้ปะว่าดูไม่ดูจริงปะ
คำว่าอะไรครับ ได้ครับ
เคยได้ยินคำนี้ปะ เอาน้ำแข็งมาถูหลังให้หน่อยสิ
อ๋อก็นี่ไงจันดาราไงนี่
เห็นไหมแล้วบอกไม่ดู
โหวลีนี้ใครๆก็น่า ไม่ไม่ไม่ คือเรื่องเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เคยดูครับแต่ว่า
อ๋อมัน
มันก็เคยดูแต่วลีพวกนี้มันก็
หนังเขาดังใช่ป่ะหนังเขาดังมันก็
มันก็ดูแบบ มันก็มีผ่านๆหูผ่านตาบ้างแหละอะไรนะครับ
เออ อ่ะอ่ะ ไอ้คำหนึ่งก็ได้ไอ้คำหนึ่งก็ได้ เรื่องราวของผู้หญิงกับผู้ชาย มักจะเป็นไปได้เสมอ เคยได้ยินปะ
อันนี้ไม่เคยได้ยินครับ
หรอ
ไม่ครับ
โอเคอาจจะยากไปอาจจะยากไปไม่ไม่ไม่เฉลยไปหาเอาเองอาจจะยากไป
อันนี้เรื่องอะไรเหรอครับ อ๋อ
<laughs> แต่คิดว่าถ้าเฉลยออกมาต้องเคยดู
ครับ
งั้นเอาอันนี้แล้วกัน คำนี้อันนี้น่าจะเคยได้ยินกูไม่ออกถ้าจะออกแล้วจะเอาอะไรแดก <laughs> คุณไหม
อ๋อลัดดาแลนด์ <laughs> อันนี้อันนี้ได้เคยได้
เอาแสดงแสดงว่าไม่ใช่
คือมีมีเคยเห็นบ้าง อะไรนะครับ
แสดงว่าไม่ได้ดูแค่หนังแบบ erotic ใช่ไหมหนังไทยดูครบใช่ไหม
ก็ คือลัดดาแลนด์ลัดดาแลนด์เป็นหนังผีครับแล้วเราอะดูหนังผีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับหนังผีก็คือดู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 
อืม อ๋อเป็นคน
ดูปกติอยู่แล้วก็ดูอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็นคนดูหนังผีอยู่แล้วใช่ไหมคะหนังผีนี่ดูทั้งหนังไทยหนังเทศเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบหนังหนังอะไรอย่างหนังผีของไทยมันก็จะแบบ ต้องเป็นหนังผีคือไม่รู้ว่าหนังไทยบางเรื่องมันก็หนังเป็นหนังผีที่แบบว่า ดีไปเลยอะไรเงี้ยแต่บางเรื่องมันก็รู้สึกว่าเสียเงินเสียเวลาไปดูมากอะไรเงี้ยครับอย่าง
อืม อ่า
มีอยู่บางเรื่องที่เราไปดูเรารู้สึกว่า โอ้ตั๋ว ไม่ได้เสียดายคือเป็นที่ปกติอะไม่ค่อยเสียดายเงินหรือค่าตั๋วเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหนังบางเรื่องมันทำให้รู้สึกว่า โคตรเสียดายค่าตั๋วเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
มันแบบมันไม่ใช่ว่าเราจะแบบมันไม่คุ้มนะแต่ว่า
อืม
หนังชั่วโมงครึ่งแต่เราจับอะไรไม่ได้เลยมันไม่มีความแบบ อะไรเลยอ่ะ ก็เลยแบบว่า ไม่โอเคแต่ถ้าหนังผีก็คือดูเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเพราะว่าชอบชอบหนังผี
อืม อืมแสดงว่างั้นก็ต้องรู้จักคำนี้ดิ ถ้าดูหนังผีอ่ะ
ทำไมครับ
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
<laughs> จากเรื่องอะไรนะเดี๋ยวนะ
<laughs>
นานแล้วที่เป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องพญานาคใช่ไหมที่โออนุชิตเล่นใช่ไหมครับ
ทำเป็น ใช่ ใช่ใช่ มันใช่หนังผีปะ
มันไม่ใช่เป็นหนังผีครับแต่มันเป็นหนังเกี่ยวกับอ่าระทึกขวัญแล้วก็ความเชื่อมากกว่าเพราะว่ามันเป็นความเชื่อเกี่ยวกับ การเกิดบั้งไฟพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เรื่องอะไรนะ
นึกชื่อเรื่องไม่ออกแต่มันนานมากแล้วเรื่องเนี้ยพระเป็นคนพูดประโยคเนี้ยจำได้เลย
เออใช่ใช่ประมาณยี่สิบปีได้ไหมยี่สิบปีได้ไหม
น่าจะนานแล้วครับเพราะว่าแบบนานจริงอะเรื่องเนี้ย
อืม
ตั้งแต่สมัยแบบนู่นเลยอะ
อืมเรื่องอะไรนะ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปะ
อ่าใช่ใช่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดที่มันเป็นอ่าใช่ใช่
อ๋อ อ่าใช่ใช่เออ
ใช่ครับใช่
โอเคขอเรื่องสุดท้ายเรื่องเมื่อกี้นึกชื่อไม่ออกเรื่องนี้ต้องนึกชื่อออกแน่นอน ดูหนังทุกแนวปะ ไม่เชิงใช่ไหม
ไม่รู้ว่าทุกแนวไหมไม่ไม่เชิงครับ
อ่าอ่าอ่าเรื่องนี้ ไฟฉายย่อส่วน
โดเรมอนไง
<laughs> โอเค
ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมถึงมาเล่นเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะ เมื่อคืนผมเพิ่งเล่นอันผมเพิ่งเล่นอ่าโปรแกรมเนี้ยครั้งที่สองวันนี้เป็นวันที่สอง เมื่อคืนคุยกับกับคนหนึ่งยาวมากแล้วเขาไม่เปิดกล้องด้วยแต่ผมก็คุยยาวมากเลย
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ
เป็นเพราะแบบว่า อ่ะโอเคครับ
อ่ะใช่เพราะว่าบอกว่าคุยเสร็จแล้วจะไปอาบน้ำมาแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณนะที่คุยด้วย
โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ยินดีครับ
โอเค <laughs> เราก็มีตบมุกตบอะไรกันบ้างเนาะไม่จะไม่ใช่ว่าจะแบบเออ erotic อย่างเดียวเราก็ต้องการให้แบบทุกคน enjoy แล้วก็สนุกไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ส่วนมากเขาก็ดูกันเนาะว่ามันเป็นประโยคเด็ดที่เอ่อจำขึ้นใจอยู่ในหัวอะไรอยู่แล้วนะคะยิ่งเป็นคนไทยก็จะชอบหนังแนวนี้อยู่แล้วเนาะหนัง erotic หนังผีอะไรอย่างเงี้ยใครๆก็ชอบนะคะโอเคหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเอิญนะคะสวัสดีค่ะ